มันพูดถึงเรื่องที่จะเกิดขึ้นในวันกิยามะห์พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นมาในอดีตบรรดาผู้ปฏิเสธบั้นปลายเป็นยังไงการตอบแทนสำหรับผู้ที่ยำเกรงอัลลอฮ์ผู้ที่ปฏิเสธอัลลอฮ์จะเป็นยังไงมีหมดในสี่ซูเราะห์นี้อัลลอฮ์ให้เห็นภาพที่แตกต่างกันไปพี่น้องลองไปเปิดดู
ครับ ครับ
และพี่น้องจะเข้าใจว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ห่วง ที่จะตักเตือนอุมมะห์ของท่านและฉวยโอกาสในการตักเตือนอุมมะห์ของท่านอย่างที่ผมบอกนะหากคนที่ไปละหมาดแล้วแม้ว่าไม่ได้อยู่ฟังคุตบะห์เขาจะได้รับแก่นสารที่อยู่ในซูเราะห์สี่ซูเราะห์นี้
ครับ
และยิ่งได้อยู่ฟังคุตบะห์จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยเขาจะถูกตักเตือนแน่แท้ทุกครั้งทุกครั้งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูด
ศ็อลลัลลอฮุ อืม
ซอฮาบะห์บอกว่า มันจะเหมือนถูกช็อตให้เห็นภาพสวรรค์เห็นภาพเห็นภาพนรกทันทีทันใดเป็นเรื่องสำคัญสำคัญที่ท่านนบีได้เลือกมานะฮะก็อยากให้เราได้ศึกษาผมถือว่าเป็นมันไม่ใช่สุนนะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งนะฮะว่าให้เรามาศึกษาสุเราะห์นี้แต่หากมีเวลาว่างในวันอีดหรือในวันตัชรีกทั้งสี่วันลองศึกษา
สมสมควรนะก็ถือว่าเหมือนกับว่าถ้าเราไม่ได้ฟังซูเราะห์เหล่านี้หรือว่าฟังแล้วไม่เข้าใจเนี่ยสมควรที่จะมาดูว่าเออท่านนบีอ่านทำไมเหมือนกับว่าเออมีซุนนะห์ให้อ่านซูเราะห์ซัจดะห์ซูเราะห์เอ่ออันอินซานในวันศุกร์เนี่ย
ครับ ครับ อืม ในในช่วงเช้าของวันศุกร์ทำไม
สมัยซุโบฮ์เนี่ยก็คือมันจะมีฮิกมะห์อะไรซ่อนอยู่ทำไมนบีถึงเอามาอ่านนักเพราะนบีเนี่ยเป็นคนที่มีฮิกมะห์
ครับ ครับ
นบีจะทำอะไรจะเลือกซูเราะห์อะไรเนี่ยก็เลือกจังหวะที่เหมาะสมทำไมนบีเลือกมาอ่านวันศุกร์ทำไมนบีเลือกซูเราะห์เหล่านี้นำมาอ่านในวันอีดนะฮะอินชาอัลลอฮ์ถ้าไปศึกษาดูอินชาอัลลอฮ์น่าจะได้น่าจะได้เนื้อหาอะไรที่ทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อนี่คือเหตุผลหรือเปล่าที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเลือกเอาซูเราะห์เหล่านี้มาอ่านนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ขอกลับไปนิดนึงครับคุณฟตาว่า
ครับ
เอ่อเรื่องของฮุกกลมของการละหมาดอีดเนี่ยจริงๆแล้วฮุกกลมของการละหมาดอีดเราก็น่าจะพอกันทราบกันบ้างนะฮะว่า
ครับ
มีมีหลายทัศนะมากอย่างของอิหม่ามชาฟีอีกับอิหม่ามมาลิกเนี่ยบอกว่าเป็นซุนนะห์มุอักกะดะห์
อืม ครับ
อันนี้ขั้นต่ำสุด
ส่งเสริมให้กระทำ
ส่งเสริมให้กระทำอย่างยิ่ง
ครับ
นะฮะถือเป็นซุนนะห์มุอักกะดะห์แต่ก็มีทัศนะที่มากกว่านั้นคืออย่างอิหม่ามอะห์มัดเนี่ยบอกว่าเป็นฟารดูกิฟายะห์
ต้องมีคนทำส่วนหนึ่ง
ต้องมีคนทำหมายถึงว่าตำบลหนึ่งเนี่ยจะไม่มีคนทำอีดเลยนะคือบาปทั้งตำบลถ้ามีคนทำแล้วเนี่ย
ครับ จบ
คนที่เหลือเป็นซุนนะห์
ครับ
นะฮะประการที่สามถือว่าเป็นฟารดูอีนอันนี้ทัศนะของอบูฮานีฟะห์
ครับ
แล้วก็อุลามะหลายๆท่านอย่างเช่นเชคอูไซมีน
ครับ
เชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์เองเนี่ยก็บอกว่าเป็นเป็นเอ่อเป็นวาญิบเลยสำหรับทุกคน
ครับ
เพราะเขาก็อาศัยเอ่อหะดีษของท่านนบีแล้วก็อายะห์กุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าฟาศ็อลลิลิร็อบบิกะวันฮัรดังนั้นจงละหมาด
ครับ อือฮึ
หรือว่าอีกเอ่อคำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าอะมะรอนารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหะดีษที่ยกไปตัวอย่างไปเมื่อกี้เนี่ยท่านนบีสั่งให้ผู้หญิงแม้กระทั่งคนที่มีประจำเดือนเนี่ยออกมาละหมาดตรงนี้เนี่ยก็แสดงว่าบอกถึงความจำเป็นอย่างไรก็ตามแต่สมมุติว่า
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ขั้นต่ำที่สุดก็คือสุนนะห์มุอักกะดะห์นี่คือสิ่งที่ส่งเสริมให้กระทำดังนั้น
ครับ
เราสมควรหรือน่าที่จะปลีกเวลาบางคนเนี่ยไปติดเรียนติดสอบติดอะไรเนี่ยก็อาจจะเห็นใจบ้างนะฮะแต่ว่าถ้าเรามีความสามารถจะขอเลื่อนสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เนี่ยก็น่าที่จะเอ่อเลื่อนสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วก็มาร่วมปฏิบัติละหมาดในวันอีดเช่นกันนะฮะ
ครับ ครับ
ลักษณะ ในการละหมาดอีดเนี่ย
ครับ
ก็อยากจะนำเสนอแบบสรุปสั้นๆนะให้เรา ได้เห็นภาพเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าละหมาดที่มุศอลลาใช่ไหมครับ
ครับ
มีอิหม่ามนำละหมาดนี้ชัดเจนละหมาดอีดเนี่ยเป็นละหมาดซุนนะห์ก็จริงแต่เป็นละหมาดซุนนะห์ที่ต้องมีอิหม่ามแล้วก็มีมะมูม
มีอิหม่าม
โดยที่ละหมาดอีดเนี่ยเริ่มอะไรก่อนเริ่มละหมาดก่อน
ครับ
ที่จะมาเริ่มคุตบะห์
ครับ
คุตบะห์เนี่ยหลังจากละหมาดไม่เหมือนกับวันศุกร์วันศุกร์ในเริ่มคุตบะห์ก่อนเพราะรู้มาเขาบอกว่าที่เริ่มคุตบะห์ก่อนอันเนื่องจากคุตบะห์เป็นเงื่อนไขของการละหมาด
ครับ
ใครไม่ฟังคุตบะห์เนี่ยอาจจะไม่สมบูรณ์ละหมาดได้แต่สำหรับอีดเนี่ยละหมาดอีดก่อนเพราะคุตบะห์เนี่ยถือว่าเป็นซุนนะห์
ครับ ครับ
ให้ปฏิบัติหลังจากละหมาดอีดนะฮะให้เริ่มละหมาดอีดก่อนอิหม่ามเนี่ยก็จะเข้ามาถึงมุศอลลาเข้ามาถึงมุศอลลาแล้วเนี่ยไม่ต้องมีการละหมาดก่อนอีดหรือหลังอีดเนี่ยไม่มีการละหมาดชัดเจนนะยกเว้นถ้าไปละหมาดที่มัสยิด
อือฮึ ครับ มัสยิดก็มีตะฮิยะตุลมัสยิด
ก็ให้ละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดเนี่ยสามารถที่จะละหมาดได้นะครับแต่ละหมาดอีดทั่วๆไปที่ละหมาดที่มุศอลลาหรือลานกว้างเนี่ยอันนี้ไม่ต้องละหมาดซุนนะห์ก่อนอีดแต่อย่างใด
ครับ ครับ
มาถึงเนี่ยก็ให้กล่าวอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรกล่าวตักบีรเนี่ยเรื่อยไปเลย
ครับ ครับ
จนกระทั่งอิหม่ามเนี่ยขึ้นปราศัยขึ้นคุตบะห์ตรงนี้เนี่ยให้เราหยุดกล่าวตักบีรแล้วเราเออไม่ใช่นะอิหม่ามขึ้นขึ้นนำละหมาดนะฮะ
ครับ อิหม่ามขึ้น นำละหมาดครับ
เราก็หยุดกล่าวตักบีรแล้วเราก็มาเออเข้าซอฟกันแล้วก็ละหมาดตามโดยละหมาดอีดเนี่ยจะมีลักษณะที่แตกต่างกันเล็กน้อยอันนี้พี่น้องอาจจะทราบแล้วนะฮะแต่มาทวนอีกครั้งหนึ่งละหมาดอีดเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นละหมาดที่มีตักบีรในสองรอกอะห์เนี่ยมากกว่าละหมาดอื่นๆนั่นคือตักบีรแรกนะฮะตักบีรเขาเรียกว่าตักบีรตุนอิหรอมอัลลอฮุอักบัรอันนี้เนี่ยเราไม่นับ
ครับ
ว่าเป็นหนึ่งตักบีรหลังจากนั้นเนี่ยให้ตักบีรอัลลอฮุอักบัรอีกหกถึงเจ็ดครั้ง
อือฮึ
หกถึงเจ็ดครั้งเออมีทั้งทั้งสองรายงานนะให้ตักบีรหกถึงเจ็ดครั้งหลังจากตักบีรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยอิหม่ามก็จะอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์
ครับ ฟาติฮะห์
แล้วก็อาจจะอ่านซูเราะห์หนึ่งซูเราะห์ใดในอัลกุรอานอาจจะเป็นซูเราะห์อาลา
ครับ
อ่านเสร็จแล้วเนี่ยอิหม่ามก็จะรุกัว
ครับ
รุกัวเสร็จก็เอียติดาแล้วก็สุญูด
ครับ
นั่งระหว่างสองสุญูดสุญูดอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็สุญูดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ขึ้นมา
แล้วก็ขึ้นมาหลังจากขึ้นมาเนี่ยอัลลอฮุอักบัร พอขึ้นมาแล้วยืนตรงแล้วเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าไม่นับตักบีรที่ขึ้นมาเขาเรียกว่าตักบีรอินติกอลเนี่ยไม่นับ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยให้ตักบีรติดต่อกันติดต่อกันอีกครั้งหนึ่งห้าห้าตักบีร
อีกให้ อีกห้าครั้ง
อีกห้าครั้งนะฮะซึ่งการตักบีรระหว่างตักบีรเนี่ยถามว่ามีคำกล่าวอะไรเป็นการเฉพาะไหม
ครับ อือฮึ
ก็ปรากฏว่าไม่มีรายงานจากท่านนบีแต่มีรายงานจาก
จากซอฮาบะห์
เออจากซอฮาบะห์บางท่านเนี่ย
ครับ ครับ
เอออย่างเช่นอิบนุอุมัรอุมัรเนี่ยกล่าวเอออย่างเช่นกล่าวตัสบีฮ์ต่ออัลลอฮ์
ครับ
กล่าวตะฮลีลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ยสามารถจะกล่าวได้ระหว่างที่อิหม่ามตักบีรจะไม่กล่าวก็ถือว่ากล่าวทำได้เช่นกัน
ครับ ครับ ครับ
หรือหลังจากนั้นเนี่ยอิหม่ามตักบีรครบห้าครั้งไม่นับตักบีรที่ขึ้นมาจากรอกาตแรก
ครับ
อิหม่ามก็จะอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์
อ่านฟาติฮะห์ แล้วก็อ่าน
อ่านซูเราะห์หนึ่งซูเราะห์ในอัลกุรอานจะเป็นซูเราะห์กอชียะห์หลังจากนั้นอิหม่ามก็จะรุกัว
ครับ
ยะติดาแล้วก็สุญูดสุญูดนั่งระหว่างสองสุญูดสุญูดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็นั่งตะชาฮุดครั้งสุดท้าย
แล้วก็สลามสองครั้ง
แล้วก็ให้สลามสองครั้ง
ครับจบ
เสร็จแล้วอิหม่ามก็จะขึ้นปราศัย
ครับ
นะตรงที่ว่าการกล่าวตักบีรตรงนี้เนี่ย เราจะยกมือหรือไม่ยกมือ
อือฮึ
รายงานจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยตรงเนี่ย
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ท่านนบีไม่มีว่ารายงานนบียกมือ
ครับ
อุลามะก็ได้ขัดแย้งกันบอกว่าเออจะยกมือหรือว่าไม่ยกยกไม่ยกมือสามารถทำได้ทั้งสิ้นเลยแต่ว่ามีข้อคิดนิดนึงว่ามีอิบนุอุมัรอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรเนี่ยได้ปฏิบัติยกมือและเป็นที่ทราบกันดีว่าอิบนุอุมัรเนี่ย
เคร่งครัดในสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ปฏิบัติเคร่งครัดในซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาก
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราปฏิบัติตรงนี้ถือว่าเป็นการปฏิบัติตามซอฮาบะห์แล้วซอฮาบะห์ที่ขึ้นชื่อว่าเขาจะไม่ปฏิบัติสิ่งใดนอกจากมีรายงานมาจากท่านนบีศ็อลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่านั้นดังนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะยกมือได้หรือใครคิดว่านบีไม่ได้ทำก็ไม่ถือว่าเป็นการเสียหายแต่ประการใดนะฮะ
มาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ ครับ ที่สำคัญที่สุดอย่ามีปัญหากัน
ให้เราเข้าใจถ้าคนเข้าใจดีๆเนี่ยอินชาอัลลอฮ์น่าจะไม่มีปัญหาในประเด็นนี้นะฮะ
<chuckles> ครับ ครับผม
ก็หลังจากละหมาดเสร็จแล้วก็ไปฟังคุตบะห์
ครับ
แล้วก็ หลังจากคุตบะห์ฟังเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะอวยพรซึ่งกันและกันอย่างเช่นการอวยพรตะกอบบัลลอฮ์มินนาวะมินกุมหรือจะสวมกอดกันเนี่ยเชคอุซัยมีนรอฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ยถูกถาม
ครับ อืม ครับ
ว่าท่านเห็นอย่างไรสำหรับคนที่จะกล่าวอวยพรหลังจากละหมาดอีด
อือฮึ
คุตบะห์เสร็จแล้วเนี่ยมีกล่าวอวยพรซึ่งกันและกันมีการสวมกอดกันมีการให้สลามซึ่งกันและกันขอมาอัฟซึ่งกันและกันเนี่ยเชคอุซัยมีนบอกว่าฉันเห็นว่ามันไม่เป็นไร
ครับ
ถึงแม้ว่าจะไม่มีรายงานมาจากท่านนบีโดยตรงก็ตาม
ครับ
เชคอุซัยมีนบอกว่าถือว่าเป็นอาดะห์ที่ผู้คนเขาปฏิบัติกันและไม่มีใครคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นแบบฉบับที่มาจากท่านนบี
อือฮึ
แต่ว่าถือว่าเป็นส่วนหนึ่งแห่งการแสดงความยินดีที่ถือว่าเป็นเป็นจุดเด่นของวันอีดเนี่ยเช่นกัน
ครับ
จุดเด่นของวันอีดนี่คือการแสดงความยินดีต่อพี่น้องมุสลิม
ครับ
การสลามกันบางทีคนไม่ได้เจอกันนานๆก็สามารถที่ให้สลามกันกอดกัน
ครับกอดกอดกันสลามกันขอดุอาให้แก่กัน
ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ
นะครับ แล้วก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับ ตอนแรกเราพูดถึงเรื่องการให้สลาม ระหว่างเพศตรงข้ามเนี่ยไม่ได้ ยิ่งกอดยิ่งแล้วใหญ่เลยนะ
อันนี้ก็มีมีบางคนนะฮะ
<chuckles> ครับก็อันตรายนะครับ ก็อยากขอดุอานะครับ อินชาอัลลอฮ์ทำความเข้าใจกันไปเรื่อยๆนะครับ ถึงวันหนึ่งสังคมไทยเราก็จะเข้าใจเรื่องนี้กัน
อินชาอัลลอฮ์นะครับ
มากขึ้นครับ
แล้วก็มีอย่างเมื่อกี้ที่บอกนะฮะมีข้อต้องห้ามบางประการที่เออเราไม่สมควรที่จะทำในวันอีดนะฮะนั่นคืออุลามะเขาได้แบ่งนะอย่างเช่นมุนัจญิดเนี่ยได้แบ่งว่าข้อห้ามประการแรกคือการที่เรายึดว่าในค่ำคืนวันอีดเนี่ยมีความพิเศษในการทำอิบาดะห์
ครับ ครับ อือฮึ
อันนี้เนี่ยคือไม่ไม่ไม่สามารถจะทำได้เพราะไม่มีรายงานจากท่านนบีให้เราทำอิบาดะห์เป็นพิเศษนะฮะประการที่สองคือการเยี่ยมกูโบรในวันอีด
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ อือฮึ
หมายถึงว่าบางคนเนี่ยเขาจะถือว่าสองอีดนี้เนี่ยเป็นโอกาสพิเศษเลยจะได้ไปเยี่ยมกูโบร
ครับ
อันนี้ถือว่าการเยี่ยมกูโบรเนี่ยปกติแล้วเนี่ยให้เราระลึกถึงความตาย
ครับ
และการเราที่เราไปเจาะจงว่าต้องเป็นวันอีดเนี่ยเหมือนเหมือนกับไปทำลายคือรำลึกความตายบางทีอาจจะเกิดความเศร้าได้
ครับ
ดังนั้นมันจะขัดแย้งกับปรัชญาของอีดคือมีให้มีความสุขนะฮะดังนั้นเนี่ย
ให้มีความสุข ครับ
เอ่อก็สอดคล้องกับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามไม่ให้ยึดเอากูโบเนี่ยเป็นอีดเป็นวันการรื่นเริงเช่นกันนะฮะประการที่สามก็คือการปะปนกันระหว่างชายหญิง
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ ครับ
อันนี้ก็ชัดเจนแม้แต่การสัมผัสมือระหว่างกันเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องสิ่งต้องห้ามในการศาสนาเนี่ยเช่นกันนะฮะและการที่ผู้หญิงประการที่สี่เนี่ยออกมาเอ่อใส่น้ำหอมหรือแต่งตัวที่สวยงามเกินเหตุเนี่ยก็ถือว่าเอ่อเป็นเป็นการที่ไม่สมควรอย่างยิ่งนะฮะโดยที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยบอกไว้ในหะดีษบทหนึ่งว่าอัยยูมัมรออะตินผู้หญิงคนใดก็ตามอิสตาตอรอต
ครับ
ได้ประดับประดาตัวเองด้วยกับน้ำหอมฟะมะรอตอาลากอมินลิยจิดูมินรีฮิฮาแล้วผ่านให้กลุ่มชนกลุ่มไหนที่เป็นผู้ชายให้เขาได้กลิ่นของเธอแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ฟะฮิยะซาเนียท่านนบีได้บอกว่าเธอเนี่ยได้เหมือนกับ
มีสถานะของคนที่ทำซินา
ทำซินาทำซินานี่อาจจะไม่ใช่ซินาที่
ครับ ซินาใหญ่
ที่ใหญ่นะฮะแต่ว่าเราก็จะใช้สำนวนของท่านนบีเนี่ยแหละเพราะว่าเพื่อต้องการที่จะให้ให้คนออกห่างจากการกระทำแบบนี้ท่านนบีบอกว่าถือว่าเป็นการทำซินา
ครับ ครับ
ฟะฮิยะซาเนียได้ทำซินาแล้ว เธอได้ทำซินาซินายังไงล่ะก็คือหมายถึงว่าขั้นตอนนำไปสู่การซินาแล้วบางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่มาซินากับเรา
ครับ
แต่เขาได้กลิ่นอะไรแบบนี้เนี่ยอาจจะไปลงกับคนอื่นก็ได้
อือฮึ
แสดงว่าเราเนี่ยอาจจะเป็นต้นเหตุทำให้คนเขาทำซินาได้ด้วยกับเพียงแค่น้ำหอม
ครับ
เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ
ครับ
นั่นก็คือสิ่งต้องห้ามที่เออบางที เราไม่สมควรที่จะเอามาปฏิบัติในวันอีดถึงแม้ว่าจะเป็นวันที่รื่นเริงของบรรดาผู้ศรัทธาก็ตามนะครับ
ครับ นี่ก็ น่าจะเรียกว่าทั้งหมดแล้วนะครับที่เราได้ได้เริ่มพูดคุยกันมาตั้งแต่ปรัชญาของอิสลามเกี่ยวกับการกำหนดวันอีดทั้งสอง ฮิกมะห์ต่างๆที่เราจะได้รับนะครับจากวันอีดและหลังจากนั้นเราก็ไล่ไล่เรียงกันมาถึง สิ่งต่างๆที่สมควรกระทำและก็ไม่สมควรกระทำในวันอีดนะครับซึ่งหากเราดูแล้วเนี่ย มันไม่มีอะไรเลยที่เราควรจะกระทำนอกจากความดี
อืม
เป็นความดีงามทั้งหมดเลยนะฮะที่เราได้พูดไปแล้วก็สิ่งที่ไม่ทำก็คือ สิ่งที่มันเป็นความชั่วและสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นความดีงามแต่จริงๆแล้วไม่ได้เป็นความดีงามนะครับแล้วก็ แน่แท้นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกแล้วว่าเป็นวันแห่งการรื่นเริงเป็นวันแห่งการมีความสุข ใช่ไหมฮะแล้วตอนตอนต้นที่ผมได้บอกไปนะครับแก้นิดนึงอายะผิดนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยตรัสว่ามันอามิละซอลิฮันมินซะกะรินเอาอุนซาวะฮุวะมุมินฟะละนุฮยิยันนะฮูฮะยาตันฏอยยิบะฮ์ จะมีความสุขแน่ๆและไม่ใช่แค่วันนี้ด้วยหากว่าศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทำความดีงามทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงอัลลอฮ์ให้มีชีวิตที่ดีทั้งวันอีดและก็วันอื่นตลอดไป
ครับ ครับผม ก็สุดท้ายนี้นะก็อยากจะฝากเออประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากนะฮะเรื่องการที่เราจะขออภัยซึ่งกันและกันใน
ครับ ครับ
ในหมู่บรรดามุสลิมด้วยกันคนไหนก็ตามที่เป็นมุสลิมเนี่ยเราต้องไปขออภัยเขาขอมาอัฟเขา
ครับ
สิ่งใดก็ตามถ้าเราไม่เจอเขาในอย่างน้อยในหัวใจของเราเนี่ยต้องขจัดข้อเขาเรียกยิลหรือความเครียดแค้นที่เกิดขึ้นความอิจฉาที่เกิดขึ้นในหัวใจของเราเนี่ยขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เมตตาเขาขอให้หัวใจของเราได้อย่ามีได้อย่ามีข้อเคลือบแคลงสงสัยข้ออิจฉาริษยาเกิดขึ้นในหัวใจของเราระหว่างพี่น้องมุสลิมเลยนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปรัชญาอีกข้อหนึ่งเหมือนกันสำหรับคนที่ต้องการจะมีความสุขในวันอีดคือไม่มีความเครียดแค้นต่อบรรดาพี่น้องมุสลิมให้อภัย
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งกันและกันในวันอีดครับ
ครับก็
สำหรับวันนี้นะฮะอินชาอัลลอฮ์ในรายการสร้างบ้านด้วยอิสลามตอนสุขสันต์วันอีดนะฮะก็ขอสิ้นสุดไว้แต่เพียงเท่านี้อินชาอัลลอฮ์ในโอกาสหน้า
วันอีดครับ อวยพรพี่น้องก่อนเลยได้ไหมครับอาจารย์ครับตะกอบบัลลอฮุมินนาวมินกุม
ครับผมขออวยพร ตักลอฮ์มินนามินคุมนะครับขออัลลอฮ์ตอบรับการงานที่ดีของเราและท่านทั้งหลายครับอินชาอัลลอฮ์กลับมาพบกับเราใหม่ในสัปดาห์หน้าครับอินชาอัลลอฮ์วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์